ถัดไปครับไปดูในเรื่องของ การใช้แผนที่ One Map นะครับ
ครับ
One Map ใน 11 จังหวัดครับใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนนะครับ โดยที่ประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็มีการเห็นชอบครับ
ครับ อืม
ผลการดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐนะครับแบบบูรณาการเลยมาตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับหรือว่า One Map นี่แหละเพื่อที่จะรับรองเส้นแนวเขตที่ดินของรัฐกลุ่มจังหวัดที่หนึ่งจำนวน 11 จังหวัดด้วยกันถือว่าเป็นพื้นที่ที่ว่ามีพื้นที่ทับซ้อนอยู่นะฮะ
ครับ
ก็จะมีที่จังหวัดนนทบุรีนครปฐมอ่างทองสิงห์บุรีสมุทรสงครามกรุงเทพสมุทรปราการปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครและสุพรรณบุรีครับซึ่งการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินตรงนี้นะครับจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดินทับซ้อน ของหน่วยงานรัฐ เก้า หน่วยงานด้วยกันนะครับมีหน่วยงานกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมพัฒนาที่ดินกรมธนารักษ์กรมที่ดินกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรมส่งเสริมการเกษตรและสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ ตรงนี้เพื่ออะไรครับเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พูดมาถึงเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับ
ครับ อืม
ซึ่งกฎหมายฉบับต่างๆเนี่ยก็ใช้มาตราส่วนในแผนที่ท้ายกฎหมายเนี่ยมันแตกต่างกันไง
ครับ
เลยทำให้มันเกิดปัญหาพื้นที่ทับซ้อนนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใช้ไอ้ตัว map อันใหม่นี่แหละเป็น One Map เลย
อืม เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ถูกต้องซึ่งการที่ใช้ map คนละ map นะฮะแผนที่ท้ายกฎหมายที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลให้มีพื้นที่ทับซ้อน กว่า ห้าร้อยสี่สิบสองจุดสามห้า ล้านไร่
อืม
ซึ่งมากกว่าพื้นที่ประเทศไทยนะที่มีอยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ไร่
<laughs> คือมันซ้อนบวกเกิน
ใช่ เกินเยอะมาก
พื้นที่จริง ครับ
มันก็งงๆกันอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
เอาครับซึ่งเขาบอกว่า ตรงนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะใช้แผนที่ One Map ตามที่ครม.เห็นชอบแทนแผนที่เดิมนะฮะแล้วจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสามร้อยหกสิบวัน
อ่าต่อไปแนวเขตมันก็จะชัดเจนว่า
อืม ใช่
พื้นที่สาธารณะตรงนี้กรมนี้ดูแลถึงตรงนี้
อ่าฮะ ใช่ ครับ
อ่าต่อไปกรมนี้ดูแล อ่าบางส่วนสามารถนำไปบริหารจัดการให้สิทธิประชาชนในการเข้าทำประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน
อ่า ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
มันก็จะมีความชัดเจน
ครับ
นะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกบางทีกฎหมายมันมีการปรับปรุงมาหลายปีบางทีมันก็ซ้อนไปซ้อนมา
อืม ครับ
อันนี้ก็จัดระบบให้มันใช้แนวเขตเดียวกันโอ้
อ่า ครับ
อันนี้ยอดเยี่ยมนะครับ
อืม